สวัสดีทุกคนด้วยนะ ไม่ได้เจอกันนานนะครับสำหรับวันนี้จะมาแนะนำเกม Random dice RollRoll นะครับ ซึ่ง เกมนี้ผมทดลองเล่นมาพักหนึ่งแล้วนะ ประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ สนุกดีนะทุกคนลองมาเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา test ให้ทุกคนดูคร่าวๆนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแบบเขาเรียกว่าเป็นเกมกระดานนะครับ เน้น PVP แล้วก็ตัวละครน่ารักมากๆ สามารถสู้กับเพื่อนได้นะ ถ้าเกิดสมมติใครเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยสามารถแบบมาสร้างห้องอย่างเงี้ยตีกันได้สร้างห้องนะครับ แล้วก็ส่งเลขให้เพื่อน แบบนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็มันก็จะลิงก์กันแล้วก็สู้กันนะครับ ไม่มี add เพื่อนนะสำหรับเกมนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูคร่าวๆว่าเป็นยังไง ทีมที่ผมจะใช้วันนี้นะเป็นทีมตายเกิดทีมนี้นะ ซึ่งตัวหลักจะเป็น Angel ตัวนี้นะครับ นี่น้อง Angel นะครับ น้องแต่ว่าน้องเนี่ย skill ของน้องจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ mana เต็ม แต่ว่า mana ของน้องเนี่ยจะไม่ได้เพิ่มแบบปกติ จะเพิ่มเมื่อเพื่อนตายนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยจะ combo กับ ตัวอื่นนะครับ น้องกระดูกนะครับ ซึ่งตายแล้วเกิดได้ เวลาน้องตายปุ๊บน้องก็จะเกิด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 ทำให้ตัว Angel เราเนี่ยได้ mana เพิ่มนะครับ แล้วก็ตัวนกเป็นตัว damage นะ แล้วก็มีตายเกิดได้ด้วย นะฮะ ตัวเคียวก็เป็นตัว buff เหมือนกันนะครับ ยิ่งมีเพื่อนตายเนี่ยยิ่งได้ buff เหมือนกัน damage นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวดูดเพื่อนทำให้เพื่อนตายได้เร็ว แล้วก็มาเพิ่มพลังให้ตัวเองนะฮะ เพราะงั้น มาเดี๋ยวไปลองลุยกันว่าเป็นยังไงนะครับคร่าวๆเดี๋ยวไว้มารีวิวอีกทีนึง go rank ตอนนี้ผมอยู่ที่ Diamond นะ แต้มที่ 7,000 นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะ rank ต่อไปก็คือ Master แหละ เปิดมานะ อุ้ยกระดูก 3 ตัว เอากระดูกมายืนหน้าเลยนะครับ ตัว Angel เราไว้หลังๆก่อน อุ้ยเขามี Assassin ด้วย ไม่เป็นไรแต่ว่า turn แรกผมไม่น่าจะได้ใช้ Angel หรอก หูยเขามีตัวสายฟ้า ตัวสายฟ้านี่เป็นตัวภัยสำหรับตี้เรามากเลยนะ มาถึงนะครับ ต้นเกม เริ่มเกมมาเราจะมีทั้งหมด 4 หัวใจนะครับ ถ้าเราแพ้เราก็จะโดนลดแบบนี้ 1 ลดจนหมดก็คือแพ้นะครับ เกมจบเลย แล้วก็ทุกๆ turn เนี่ย จะ ทุกๆ turn เราจะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ตัวละครสุ่มมานะครับ กี่ตัว 4-5 ตัว เดี๋ยวนะ แล้วเราสามารถเอาตัวที่เหมือนกันนะครับ ดาวเท่ากันมาผสมกันได้นะ ยกเว้นจะได้ buff อื่น เดี๋ยวรอบนี้ผมจะ เล่นอย่างนี้ไปก่อน อุ้ยมี Assassin ไหมอ่ะผมกลัว รอบที่แล้วเขา อันนี้เป็นตัวรอบที่แล้วเนาะ ไม่น่าจะมี Assassin เนาะ ดูทรง กันไว้ก่อนดีกว่า อุ้ยเจอตัวสายฟ้าไม่น่าจะไหวนะทุกคน เพราะว่าตัวสายฟ้าเนี่ย เป็นตัวที่แบบ skill มันต่อเนื่องมากทำ damage ต่อเนื่องโกงมากเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ น่าจะเก็บเราหมดตี้ เนี่ย เวลาสายฟ้าฟาดลงมาแล้วตัวละครตาย มันจะฟาดต่อนะครับ ซึ่ง3ดาวมันแรงมาก แรงมากนะทุกคน ผมก็เลยแบบอดใจนิดนึงอดใจนิดนึงนะครับ combo เราเริ่มแล้ว เริ่มได้เล่นแล้ว ฟื้บมาถึงผมจะใช้ combo นี้ก่อนเลย ปึ๊บเอาไปให้เพื่อนกินแบบนี้นะฮะ โอเค ตัวนี้จะดูดเพื่อนรอบๆนะ แล้วพอเพื่อนตายปุ๊บ buff นางฟ้าก็จะได้ พอ Angel เราได้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะชุบใหม่ปุ๊บเห็นปะ mana เต็มชุบเห็นปะ เพื่อนตายชุบ อุ้ยโอ้โหเกือบตาย ไหวเปล่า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  เจือนนะเจือนสวยสวยนะครับเป็นไง เหลือหัวใจน้อยไม่เป็นไรนะฮะ สะใจมาก รอบนี้เราจะเอา buff อะไร เพิ่มเลือดให้กับตัวคืนชีพ 100% เราต้องรักษา Angel เราก่อน ให้ Angel เราแบบมีเลือดเยอะๆ ปึ๊บ อุ๊ย3ดาวสวยครับ ผสมหน่อยผสมหน่อยตัวนี้ไปยืนหน้าให้หมดเลยนะฮะ โอเค ปึ๊บ Angel Angel ไปนะครับวางอย่างนี้แล้วกันเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะวางอย่างนี้นะครับ ตัวกระดูกเราสามารถมันตายก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวโดน Angel ชุบมาได้นะฮะเฮ้ยแต่ว่าผมคิดว่า แต่ว่าตัวเคียวเราเนี่ยจะได้รับ buff ด้วยแล้วก็แปลงร่างพอแปลงร่างปุ๊บจะตีแรงมากนะครับ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูที่ตัวเคียวนะครับตัวนี้ดูดปุ๊บมับเข้าไป buff เห็นปะตัวเคียวแปลงร่างเคียวมีสีเลยเห็นปะเรืองแสง แล้วมันก็ชุบมาใหม่นี่ ชุบตึงๆครับ ชุบตึงๆ ผ่าได้ผ่าไปครับเรียบร้อยนะฮะ คอมโบเราตึงมาก ด้วยความที่น้องกระดูกอ่ะมันชุบได้เรื่อยๆไงเราก็เลยแบบ เล่นได้เรื่อยๆเลยนะ รอบนี้ผมจะ ผสมก่อน ลองดูนะครับว่าเป็นยังไง ปึ๊บอุ้ยได้ Angel 3ดาวอีกแล้ว เรายังไงดีอะเราจะเก็บเคียว2ดาวไว้ก่อนดีไหม เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีตัวเคียวทำ damage เดี๋ยวแย่เลยนะฮะ แต่ใจหนึ่งผมก็อยากจะผสมนะเนี่ยแต่ว่าผมกลัวจะได้ตัวอื่นไงเพราะว่าเกมนี้เวลาผสมดาวเท่ากันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้เป็นตัวอื่นด้วยนะครับมันสุ่ม ถ้าโชคดีก็จะได้ตัวเดิมนะ อุ้ยเจอ4ดาวเลเซอร์4ดาวจะไหวเนี่ย จะยื้อไหวเปล่า อุ้ยไหวไหมไหวไหม โอเคไหวอยู่นะดูทรงน่าจะไหวนะทุกคน เรียบร้อยเราเน้นจำนวนเข้าสู้ฮะ เรียบร้อยเรียบร้อย เน้นจำนวน <laughs> ตึงมากเดี๋ยวไว้ผมจะทำทีมมาให้ทุกคนได้ ลองดูกันนะว่ามีอะไรบ้างน่าเล่นนะครับ ตอนนี้เรามี Angel เยอะมากนะครับ ผมผสมเล่นสักตัวหนึ่งวิได้กระดูกมาเหรอ ได้กระดูก3ดาวนะฮะ ปึ๊บ ยังไงดี ตัวนี้ น้องเคียวใช่ไหม อย่างนี้แล้วกันเราจะได้มี2ตัว ปึ๊บแบบนี้ เอ้ายอมแพ้ <laughs> ยอมแพ้นะฮะสู้ไม่ไหวนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวลอง test แต่ว่าเกมนี้เนี่ย มันไม่มีทีมที่เก่งที่สุดนะทุกคนมันมี แพ้ทางชนะทางด้วยแล้วก็ในแต่ละ turn เนี่ย แบบมันจะสลับกันนะ ทุกๆประมาณ turn ที่เป็นเลขคี่ดูเหมือนว่าเราจะได้ buff นะฮะแบบจบ turn ปุ๊บอะเราจะได้ buff เลขคี่หรือเลขคู่นะเลขคู่ต้องดูยังไงอะเพราะว่ามาถึงปุ๊บ turn แรกมันจะขึ้นมาก่อนแล้วก็พอ turn ต่อไปปุ๊บมันก็จะได้ buff ก่อนเริ่มเกมต้องเรียก turn ไหน turn 2ป่ะ turn เลขคู่ก็ได้ ปึ๊บปึ๊บตัวนี้มีตัวเดียวก็พอ ยืนเรียงหน้ากระดานไปครับตอนนี้ไม่มีอะไร อุ๊ยตัวอะไรกระดูกกับ Angel เฮ้ยเขาทีมเดียวกัน ทีม Angel กับกระดูกเห็นไหมสองตัวนี้มันคู่กัน โอ้กระดูกเกิด เราเสียเปรียบนะถ้าโชคดีเนี่ยกระดูกจะเกิดนะแต่ว่ากระดูกมันไม่ได้เกิดทุกตาทุกคน มันแค่มีโอกาสเกิดนะครับ แล้วก็แพ้ไปหุยเขาได้กระดูก3ดาวตั้งแต่ต้นเกมเลยอะ แปลว่าเขาก็ค่อนข้างจะดีนะ buff โลแล้วกันนะฮะ เอาไปกระดูก น้องกระดูกน้องเคียวไปอุ้ยได้ Angel 2ดาวมาสวยครับ ยังไง1 2 3 4 5 6 6ตัวเหรอ mana จะพอไหมอะ6ตัว90ต้องสั่งเบอร์ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เอ้ยไม่แน่ไม่แน่กระดูกอาจจะตายแล้วเกิดก็ได้นะครับตายเกิดแค่ตัวเดียวเราก็จะได้ mana เต็ม เดี๋ยวเราดูก่อน หูยเขามี3อ่ะ โอ้โห combo นี้ดีมาก ตัวนี้ตัวเดียวเสกได้9ตัว หูยเราจะโชคดีไหมโอเค แต่ดูเหมือนเราจะสู้ไม่ไหวนะทุกคน ไหวเปล่าดูเหมือนจะไม่ไหวนะกระดูกเรา กระดูกอดทนไว้ อุ้ยดูไม่ไหวจริงด้วย เขามี Angel 3ดาวอ่ะ โหตัวเคียวมาก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ รอบนี้เราจะต้องแพ้พ่าย แต่ว่า ผมก็ยังไม่ยอมแพ้นะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ กระดูก3ดาว ปึ๊บ ไม่ดี มันต้องได้อีก มันต้องได้อีก Angel มา ผสม ปึ๊บ อู Angel 3ดาวสวยครับ ได้ไหมอ่ะ ไม่น่าจะได้ ลองดูเผื่อได้นะครับ ไหวหรือเปล่า อุ้ย Angel โดน Angel เราโดนตีอ่ะ โดนกระดูกตี ไหวไหม น้องเคียว เหลือ2ใจแล้วนะ โหย ตีนี้เขาเก่งกว่าเรานะฮะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ย ตีเก่งกว่าใช่ว่าจะเก่งกว่านะครับ มันก็ดูที่ดวงด้วยเนาะ จริงๆ โอเค รอบนี้เราได้อะไรมา เมื่อกี้เราเสียตรงที่ว่าเราได้ตัวนี้ยังไม่ครบ เดี๋ยวรอบนี้เราดูก่อน รอบนี้เราน่าจะได้เยอะแล้วนะ ตึ๊บ 3ดาว เอา3ดาวมายืนตรงนี้น่าจะได้ครบละ อุ้ยได้ Angel อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคเลย อย่างนี้ก็โอเคเลยฮะ ลองดูจะได้ไหม ตัวนี้ดูด 1 2 3 4 5 6 7 ดูดกระดูก7ตัวนะครับ ตัวแคนดี้ดูด7ตัวรอบๆ ก็จะได้ 15% 105 จะได้มานาเต็มพอดีนะ เราจะชุบได้อีกรอบหนึ่งตั้งแต่ต้นเกม ดูดมา ฟึบเรียบร้อยนะครับ ชุบมาเห็นไหมชุบแล้ว รอบนี้เรามีโอกาสชนะอยู่นะ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยน่าจะตัวไม่ครบ ชุบไหมชุบ เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเขายังเหลือ4หัวใจอ่ะเขายังมีโอกาสพลิกเกมมาได้ตลอดนะ เราต้องรักษาระดับไว้นะครับ โอเค สวยครับ สวย ยิ่ง Angel เราเลเวลสูงเนี่ย เราก็จะยิ่งชุบได้เยอะเยอะขึ้นบ่อยขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผสมปึ๊บเข้าไปได้อะไร ในตัวนี้เหรอ เก็บไว้ดีไหม ผมควรเก็บไว้ดีไหมเนี่ย กระดูก น้องเคียว หมับเข้ามา ได้น้องเคียว2ดาวมานะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 โอเค 7ตัวพอดี ที่เหลือเก็บไว้ก่อน Angel แล้วนี่ผสมดีไหมเนี่ย ไม่ผสมดีกว่า เผื่อไว้นะครับ เผื่อชุบได้ เพิ่มได้อีกตัวหนึ่ง หมับเข้าไป แบบนี้ น้องเคียวเรา2ดาว เล่น2ดาวไปก่อน อุ้ยเขามี5ดาวอ่ะ ไหวไหมเนี่ย ซุปมาปึ๊บเข้าไป ไม่น่าจะไหวนะ อุ้ยไหวไหวไหว น้องเคียวเรา2ดาวพีชีพ น้องเคียวเรามี skill ที่ว่า มีโอกาสที่จะโจมตีศัตรูแล้วตายเลยนะครับ เวลาได้ buff มา เวลาได้ buff แบบที่เป็นเคียวสีแดงอะ แปลงร่างปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะตีแล้วตายเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย คุ้มมากเห็นป่ะ2ดาว ขวน5ดาว ได้เพิ่มพลังฟีนิกซ์ ตัวตำนานเพิ่มขึ้น 30% ได้ HP ด้วยนะครับ เอาไงดีเพิ่มตัวตำนานแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าตัวตำนานน่าจะคุ้มกว่า อุ้ยแองเจิลอีกแล้วผสมไป ผสมไปได้แองเจิล2ดาว รอบนี้ยังไงฮะ ฟีนิกซ์เล่นไหม ได้กระดูกมา อุ้ยก็ยังดีนะ ก็ยังโอเคนะ ลองผสมดูหน่อยปุ๊บได้อะไร อุ้ยได้เคียว4ดาวนะทุกคน ถือว่าโอเคอยู่นะ เคียว4ดาวอะ ส่งกระดูกไปก่อน แล้วก็ให้น้องเคียวเล่นแถวนี้ ปึ๊บ แบบนี้แล้วกันนะฮะ กระดูกเราเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีนะ อ่ะ ให้ปล่อยให้ตัวเพื่อนเราเนี่ยได้ไปขึ้นหวันก่อนแล้วกัน <laughs> ขึ้นหวันก่อน แล้วเราค่อยนี่ทีหลัง เราน่าจะได้ชุบประมาณกี่ตัว 3ตัวกับอีก โอเค เหลือเฟือครับเนี่ย ปึ๊บ เคียวเห็นปะ เคียวขวดไปแล้ว 4ดาวเรียบร้อย เรียบร้อย กระดูก5ดาวเหรอ โอ้ยกระดูก5ดาว ตึงไปไหม ตึงไปไหม ดูน้องเคียว ตึงไปไหม กระดูกเกิดได้เรื่อยๆ กระดูกเขาแบบเกิดแล้วถอย เกิดแล้วถอย เหลือกระดูกตัวเดียวแล้วนะ เกิดดีจัง ยังเหลือ ยังเหลือ เกิดอีกเปล่า เต็มกระดาน โห ตัวเต็มแล้วทุกคน หมับเข้าไป ผสมกันละกัน เดี๋ยวตัวมันจะเต็มนะฮะ แองเจิลเรา ปึ๊บ ได้ฟีนิกซ์มา ปึ๊บ ได้ฟีนิกซ์3ดาวมา ปึ๊บ ได้ฟีนิกซ์4ดาว ยังไงต่อ กระดูก ผสมดีไหม มับ ได้ฟีนิกซ์มา 3ดาว 2ดาว โอเค ก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่ โอเค ตีเราก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ข่วนไปเลยแล้วกัน ยืนชนไปเลยนะครับ เพราะว่า4ดาวมันค่อนข้างจะเลือดเยอะอยู่แล้ว ดูแถบบาร์ เยอะมาก ตัวนี้เรามาเพื่อกิน buff พอนะ แล้วก็เอาไปเน้นยืนแท้งๆนะครับ ยืนแท้งๆซนๆนะ โอเค ปึ๊บแบบนี้ กระดูกแค่1ดาว <laughs> มึบเข้าไปได้เห็นปะได้ดาวแล้ว เรียบร้อยนะครับซุปหนาๆโอ้โหเรียบร้อยเลยเคียวข่วนปึ๊บเข้าไปข่วนปึ๊บเข้าไปปึ๊บเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ชนะนะครับหัวใจเหลือเท่าไหร่ไม่สำคัญนะครับเราเน้นเหลือใจเดียว <laughs> คอนเซปต์เหลือใจเดียวนะครับ เกมก็คือมันสามารถพลิกได้ตลอดนะครับขึ้นอยู่กับว่า buff ด้วยนะว่าเราจะได้ buff ไหนมาพลิกเกมในแต่ละรอบนะเพราะงั้นเนี่ยเรื่องการเลือก buff ก็สำคัญนะครับเดี๋ยวไว้จะมารีวิว หลายๆทีมแล้วก็หลายๆรูปแบบนะทุกคนเผื่อสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับสำหรับใครที่เล่นก็ มาเล่นกันได้นะเดี๋ยวไว้มาตีกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ